น้องโยเขาเรียงอยู่ลูก
มาปาตาจุ่ม ปา เรียนเรียนกัน
อ่ะเรียงเรียงกันเรียงกัน
เรียน
เออเรียงกัน เรียงกันดีๆลูกอย่าแย่งกันอย่าแกล้งกัน
ไม่ตกไม่ตก
ยังไม่จบพี่ยุน้องโยบอกยังไม่พอนกคู่
โอเล
ยังไม่จบน้องโยเพิ่งถึงคอควายเอง
โอเลีย ไฟใบ
อืมรอเรือพายไปไหนล่ะลูก
เรียน
นี่วอวู
เรียน
ไหนไหนลูกตัวอะไรพี่ยุ
นี่
ตัวอะไรครับ
บอวู
งองูโอ้เก่งจังเลยลูก
ไฟ ไฟ
เอาตัวอื่นเอาตัวอื่นต่อแล้ว
วอวู
งองูอยู่ไหนลูกเรียงตรงไหนคอควาย
วา
นี่บอวู
ครับ
บอนี่บอวู
เราเรียน
งองูแล้วอะไรต่อล่ะลูก
เราเรียนไฟใบ
รอเรือพายไปเลยไงโอ้โห
มาไม้กับผม
นี่อะไร
อันนี้ตัวอะไรลูกพี่ยุดูติ ตัวอะไรดูติ
รอเรือพายไป
ไม่ใช่รอเรืออยู่นี่แล้วลูก
ต้องเรียนด้วย
ไหนน้องโยดูติน้องโยดูที่พี่ยุสิลูกตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวอะไรบอกพี่ยุสิ
เอโอ
โอ
ตัวอะไรลูก
ปัน
ขอละคัง
คอละคังอืมเก่งลูก
มันจะย้ายย้ายเป็นขอละคัง
นับนับ
อืมคอละคัง
นับ นับ เราเรียนไฟไป
รอเรือพายไป
เนี่ย มันมันจะเหมือนนี่ของมันเป็นอย่างนี้
อะไร อะไร
อืมอะไรลูก
ของมันจะเป็นอย่างนี้
อะไร
รอเรือรอเรือ
ของมันจะเป็นอย่างนี้
เราเรียนไฟไป
ตัวอะไรล่ะลูก
เราต้องเรียนอะไร
มันจะจะ
เออ
อะไร
นี่สอ
อะไร
ไหนตอพุทธเต้า
สี สอสี
เราต้องเรียน
ตอพุทธเต้าอันนั้นสอฤาษีเก่งลูกเก่งลูก
อะไร
ตอบอฤาษีอันนี้อะไรลูกบอใบไม้
อะไร มาจับจุ๋ม
เออบอใบไม้ลูก
นี่รอเรือ
ไหนลูกไหน
นี่
หอหีบอันนั้นหอหีบลูก
หอหีบ หอไม้
ใจเราตานเราตานเต้าเลย
อืม เออทอฐานเก่งลูกเก่งน้องยุเอาเอามั่ง
นี่ฟอฟัน
ใจอะไร
หอพึ่งครับ
อะไร
ขอพึ่ง
อันนี้ฟอฟันอยู่ที่น้องลูก
อะไร ฟัง
เออฟอฟันอยู่ที่น้อง
นี่ฟอพึ่ง
อ่ะ
อะไร
อะไรไหน
นี่ฟอฟัน
ซอกระเชอเก่งลูกเก่ง แหมถามเองถามเองตอบเอง
นี่นี่อะไร นี่อะไร
นี่อะไรลูกยออะไร
โตโอ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นตัวอะไร
ขอหีบ
อะไร
ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เหมือนกอไก่เลยนะวางดีๆถามน้องดิถามน้องโยดิ
จะจะเป็นตัวไก่นี้
อะไร
อันนี้อะไรลูกต่อเต่า
เราเต่า
นี่อะไร
น้องโยดูที่พี่ยุที่ถออะไร
ถอถุง
เอ อ
เอาวางไว้
เอาวางไว้ลูก
ตับหัว
กลับหัวเนาะเออพี่ยุนี่ไม่รู้เรื่องเลย
นี่ไม่รู้เรื่อง
อะไรเอาเสีย
<laughs>
ไม่รู้เรื่อง
เอาเสียเต่าร้อน
อันนี้อะไรลูกสอเสือโอ้เก่งจังเว้ย
เอาลิงขายาว
รอลิงขายาว <laughs> รอลิงไต่หลาวลูกพูดชัดๆ
นี่ขอชิมตายแล้ว
<laughs> ชอชิงตีดัง
ขอชิม
รอลิงขายาวอะไร
บนไม้ละยาว
อะไร
เอออันนี้อะไรลูก
อะไร